ถ้าจะเปิดวันที่ 15 ธันวาคมนี้ตามที่ได้ข่าวจาก การรถไฟนะครับ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2516 ทางการรถไฟของประเทศไทยก็จะเปิดให้บริการ 2 รางเลยนะครับท่านผู้ชมวิ่งไปกลับนะครับ แล้วก็จะเพิ่มขบวนรถ ในสายใต้ครับผม ก็จะวิ่งจาก นครปฐมถึงชุมพรนะครับผม มีระยะทาง 384 กิโลเมตรครับ ส่วนที่ท่านเห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็น นี่ครับที่พักคอยผู้โดยสารครับ ก็จะมีเก้าอี้ นี้เป็นเก้าอี้เดิมของสถานีนะครับ นี่ท่านผู้ชมสีเขียว ก็จะพูดตกไทยหน่อยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากเป็นคนต่างจังหวัด <laughs> ชานชาลาของสถานีหนองแก แบ่งจากครึ่งกลางของสถานีครับ ตัวสถานีก็จะมีระยะทางประมาณ 150 เมตรได้ครับท่านผู้ชม ชานชาลารวมก็ 340 เมตรครับ เดินไปกลับก็ 680 เมตรครับผม สถานีหนองแกตั้งอยู่ระหว่างสถานีหัวหิน และสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ก็ตามระยะทางครับ ทางนี้ก็จะไปที่สถานีสวนสนปฏิพัฒน์ครับ ไปทางทิศใต้มีระยะทาง 4 กิโลกับอีก 500 เมตรครับ ฝั่งนี้ก็จะไปที่สถานี สถานี หัวหินครับท่านผู้ชม มีระยะทางประมาณ 3 กิโลครับ ไปทางทิศเหนือ ก็คือล่อง เข้ากรุงเทพนะครับท่านผู้ชม ก็จะวิ่งรางนะครับ รางที่อยู่ด้านขวามือครับ ที่อยู่ชิดชานชาลาตัวที่ผม ได้เดินอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับทางสถานีเขาก็จะ มีป้ายใหญ่ ของสถานีหนองแกครับ จะติดอยู่หัวท้ายของชานชาลาที่อยู่ฝั่งสถานีนะครับท่านผู้ชม วิ่งมาจากภาคใต้ขาล่องเข้ากรุงเทพก็จะเห็นป้ายนี้อยู่ซ้ายมือ หัวท้ายของชานชาลาก็จะมีบันไดและทางลาดครับสำหรับ บริการคนพิการครับท่านผู้ชมนี่ ก็จะมีราวจับเป็นไฟแบบนี้ครับ สถานีหนองแกก็ จะเปิดให้บริการ อย่างเป็นทางการก็วันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับท่านผู้ชม ที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประกาศไว้ ก็จะวิ่งคู่เลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนที่ท่านเห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นทาง ผ่านเสมอระดับระหว่างชานชาลาครับท่านผู้ชม